สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านครับผม อยู่กับผมมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์ครับ แล้วก็ทักทายพี่น้องชาวเพจ Facebook ด้วยครับ มงคลซาวดัมซิ่งนะครับ คลิปนี้ผมอัปเดตรถอัดฟางล้อแทรคหรือว่ารถอัดฟางตีนตะขาบ ของน้องสายันนะครับ อายุเพียง ยี่สิบสอง จะเข้า ยี่สิบสาม ปีครับ สร้างกันมาสองคน กับแฟนเขานะ โอ้โห สุดยอดครับ ถือว่าสุดยอดครับ ทำกันสองคนนะครับ ป๊าดโถถือว่าน้องก็เก่งเก่งเอาเรื่องครับ เก่งนะครับ หลายท่านก็อาจจะเอ่อเห็นมานานแล้วแหละ เพราะว่าผมก็ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้รับชมอยู่ประจำนะครับสำหรับน้องสายันกับเจ๊เขียวเนาะ ตั้งแต่สร้างรถเกี่ยว ตั้งแต่บิวรถเกี่ยวคันโน้นครับ แต่คันนั้นขายไปแล้วแหละ ตอนทำก็ทำอยู่ใต้ร่มใต้ร่มขนุนนี่แหละ ถ้าไปดูคลิปเก่าๆผมนะ จนจนขายออกแล้วครับคันนี้ แต่ยังเจ้าของเขายังไม่เอาไปครับ อ่า แล้วก็มีทุนจากรถเกี่ยว เอาทุนจากที่ขายรถเกี่ยวนี่แหละ มาต่อเป็นรถอัดฟางล้อแทรคนะครับ ตอนนี้ก็ได้แล้ว เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ วันนี้ก็ไม่เป็นไรครับ เมื่อกี้สวนกับน้องน้องพา น่าจะพาลูกสาวไปหาหมอหรือเปล่านะ นะครับ ก็ยังไงก็มาได้มาแล้วก็แวะมาอัปเดตให้พี่น้องได้รับชมครับผม นี่ครับทางนี้ทางนี้ <laughs> หยับเตอร์เขมรฝั่งนี้ก็จะเป็นปากนะครับ ปากที่จะกินฟาง ปากกินฟางนะครับ น้องทำน้องเอาคอกว้างหนึ่งเมตรใช่ไหมหนึ่งเมตรอืมหนึ่งเมตรหนึ่งเมตรโอ้จริงหรือเปล่านี่ใช่ไหมหรือว่าเมตรสิบหรือเปล่า นี่ครับ หลายท่านสงสัยว่า อ่าตัวที่ เนี่ยที่น้องทำคออย่างเงี้ย เวลาฟางเข้าอ่ะมันจะไม่ติดอยู่ตรงนี้เหรอ น่าจะไม่ติดนะเพราะว่าน้องมีตัวนี้ละทำตัวอ่า ทำตัวดันฟางให้เข้าไปทางโน้นครับ แต่ต้องแต่ยังไงก็ต้อง ถามว่าติดไหมก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับต้องต้องรอดูตอน ต้องรอดูตอนทำงานเนาะ ว่าจะติดหรือเปล่าครับ ก็ต้องรอดูตอนทำงานครับผม อืม อันนี้ก็ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ ตัว กัน ไม่ให้ฟางมันขึ้นไปข้างบนใช่ไหม คอก็นี่ครับดามแล้วดามเหล็กหนาด้วยโอ้โห ดามเหล็กใหญ่ซะด้วยนะ เหล็ก C หน้าสามเลยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมอเตอร์นะครับความห่างของมอเตอร์ก็ห่างอยู่นะ เนี่ย ห่างอยู่ครับห่างห่างห่างมากเลยแหละ ทรงปากก็ประมาณนี้ครับทรงปาก อืมแจ๋วแจ๋วแจ๋ว handmade ครับ handmade คันนี้ handmade ทุกอย่างครับทำ สายันทำเองทุกเกือบ ทุกอย่างเลยก็ว่าได้แหละ ส่วนมากจะขึ้นขึ้นขึ้น อ่าขึ้นแบบขึ้นอะไรเองทุกอย่างครับ นี่ครับ นี่ ตรงนี้เวลาฟางเข้าใช่ไหม ฟางเข้ามันก็จะออกมาออตรงนี้ ต้องรอดูนะ ว่ามันจะติดมันจะอออยู่ตรงนี้หรือเปล่า นะ ไม่งั้นก็นี่มีแต่ หันมานี่เลยครับเนี่ย มานี่เลยมายาวๆนี่เลย เพราะว่า เพราะว่าคอมันแคบกว่าปากใช่ไหม เวลาฟางมานี่มันก็ต้องมา มาอออยู่ตรงนี้นะ เพราะว่าตัวดึงนั้นก็มันดึง มันก็ดึงอยู่ตรงนี้เองเนาะตัวเหล็กฉากอะ ตัวนี้ก็พัดเข้าไป ตัวนี้ไม่เป็นไรหรอกแต่ตรงนี้อะไรนี่ ไม่งั้นก็น่าจะต้องทำยาวมานี่หรือเปล่า เนาะยาวมานี่ครับเนี่ย ก็ต้องรอดูครับต้องรอดูตอนใช้งาน <laughs> ตอนนี้มันยังมองไม่เห็นนะยังไม่รู้เท่าไหร่ว่ามันจะติดไหม ยังไงเนาะ ก็ต้องรอดูตอนทำงานจริงครับว่ามันจะติดหรือเปล่าถ้าติดก็แก้ไขก่อน จะได้แก้ไขครับ โอ้แต่ถ้าเอามานี้ก็ไม่ได้เนาะมันก็ติดหนวดนี่อีก นี่ครับ โอ้แข็งโป๊กเลยนี่ ดูครับ <laughs> ดามคออย่างหนานะพี่น้อง ป๊าดโถ เอาเหล็กอ่า C โอ้ไม่ใช่ C สิ โอ้เขาเรียกว่าอะไรเหล็กตัว U ใช่ไหม ดามอย่างหนาครับ ดามได้หนามากเลย ฮึบ คอเขาเหล็กหนานะนี่ โอ้นี่ ใส่แล้วดิ อ๋อ ตัวนี้เป็นสเตอร์โซ่คอครับ สเตอร์คอ ใส่ลูกปืนแล้วเป็นเพลา อ่าสองศูนย์แปด ลูกปืน เอ็น ที เอ็น ครับสองศูนย์แปด โอ้แจ๋วแล้วแจ๋วแล้ว ได้เห็นเร็วๆนี้แน่นอนครับ ก็เหล็กฉากก็ซื้อมาแล้วแหละ ก็เหลือใส่โซ่ใส่ใส่โซ่คอเนาะ ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ใส่น็อตจิกครับ ยังไม่ได้ใส่น็อตจิก ประมาณนี้ครับ ว่าไงครับพี่น้องว่ายาวไปหรือเปล่า คอ ปึ๊บ เฉียดชิวมากเลย เฉียดชิวชิวเฉียด ก็ต้องรอดูครับว่าน้องจะวาง ตัว กระบอกยกคอเนี่ยตรงไหนครับ ว่าจะวางตรงไหนดี ถ้าวางถ้าวางด้านข้างอ่ะ ถ้าวางด้านข้างนี้ มันต้องมันต้องเอากระบอกลงต่ำๆเนาะ ถึงจะมีแรงยกอ่ะ แต่ถ้าวางสูงนี่ ไม่มีแรงยก ใช่ไหม <laughs> แต่ถ้าแต่ถ้าได้ได้ระดับนั้นเนี่ยระดับเดิมอะ แรงยกมีแน่นอนครับ แต่สายันบอกว่าจะใส่สองตัวครับแต่ต้องรอดูนะว่าสองตัวนี่ ฝั่งเนี้ยน้องจะติดตั้งตรงไหนแต่ฝั่งโน้นติดตั้งได้แน่นอนครับถ้าใส่ตัวเก่าตัวเดิมได้แน่นอน ก็ต้องรอชมครับผม ถ้าเราถ้าเราใส่ อันนี้ความความคิดความคิดส่วนตัวผมนะ กระบอกกระบอกดันกระบอกไฮดรอลิกดันยกคอเนี่ยถ้าเราใส่ไม่ได้องศามันอ่ะ มันมันมันจะทำงานหนักนะใช่ไหม ถ้าเกิดว่า เนี่ยเราดันไว้เนี่ยวืดแล้วมัน องศามันไม่ได้องศายกมันไม่ได้กระบอกมันทำงานหนักเลย มันก็จะแตกมันก็จะรั่วเร็วใช่ไหมครับ เนี่ยแต่ถ้าเราใส่องศาแบบเนี้ยวืดเนี่ยยกง่ายเนาะ ก็มันก็ทำงานสบายหน่อยอันนี้ความคิดส่วนตัวผมนะครับ ก็ต้องรอดูครับว่าน้องจะวางยังไงสายันนี่เก่งอยู่แล้วครับ ฝั่งนี้ก็น่าจะ ไม่มีปัญหาอะไรเรื่องระบบ ก็เหลือขึ้นโครงครับ เช้าเช้าเลยครับไก่ยังเพิ่งตื่นครับไก่ไก่ขันอยู่เลย <laughs> สายันพาพาลูกไปหาหมอหรือเปล่าครับเมื่อกี้สวนกันอยู่เมื่อกี้
เอาไว้ทำไมโอเค
<laughs> กินตัวน้ำไหม
มือเอากีว่าแรงขาโค้งไปโรงพยาบาล
อ๋อ
บาลเอกระเห
เอาหุยเสาะเนาะ
เอาถ่ายแต่ตู้ด้วยลงทุนไกลแต่ตู้เลย
บัส
มึงหักคอประตูจะถ่ายด้วยไหม
หักคอปลาทูขาย <laughs> อืม โอ้ ได้แว่นใหม่อีกแล้ว <laughs> สั่งแว่นมาใหม่อีกแล้วครับ น่าจะคนเชื่อไม่ได้ใส่หรอก เจ๊เขียวอะ เจ๊เจ๊เขียวสั่งมาใส่เองหรือเปล่าครับ คนเชื่อไม่ปวดตาหรอกครับ ไอ้คนเล็งนี่แหละ <laughs> คนเล็งนี่แหละตัวการปวดตา นิวฮอลแลนด์สองเจ็ดหก อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง ความคืบหน้าวันนี้ ความคืบหน้าเช้านี้ครับ เดี๋ยวน้องกลับมาจาก พาคุณพ่อ เจ๊เขียวไปหาหมอแล้วก็จะมาทำงานต่อครับผม ยังไงก็ฝากพี่น้องช่วยเป็นกำลังใจให้กับ น้องสายันและก็เจ๊เขียวด้วยครับ ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่เข้ามาติดตามรับชม ใครที่ยังไม่กดไลค์กดแชร์ก็กด Subscribe ให้กับผมมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับพี่น้อง เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับสวัสดีครับ